จบข่าวแล้วติดตามชมละครเรื่องมัสยากันต่อเลยนะครับ
พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ สัจจังเวอมตาวาจา คำจริงเป็นสิ่งไม่ตาย
ส่วนภาพปิดท้ายข่าววันนี้ครับไปชมกรมธนารักษ์เปิดตัวเหรียญที่ระลึกในโอกาสพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรซึ่งมีทั้งหมด สี่ แบบโดยจะเริ่มเปิดให้จองผ่านหน่วยงานของกรมธนารักษ์และธนาคารพาณิชย์ สิบเก้า แห่งทั่วประเทศตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับลากันไปพร้อมภาพนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ